รุ่น Atlas นะครับ อันนี้มาพร้อมกับยาง 33 คูณ 12.5 R20 Offset -44 นี่ความลึกของ แม็ก เนี่ยครับเข้ามานะครับในตัว Hamer Shadow Roll Bar Hamer Warrior Plus Hamer Nova ตัวนี้มีบอลลากปากนกแก้ว สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง YouTube Channel ไรเดน289 วันนี้ผมก็อยู่กับรถหล่อๆคันนี้นะครับ แต่งชุดเหล็กทั้งคัน Hamer ทั้งคันเลยสำหรับแนวทางการแต่งรถคันนี้ คันนี้ผมอยู่กับเจ้า XLS ราคาค่าตัวไม่รวมชุดแต่ง 899,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ด้านหน้าที่เราเห็นเลยนะครับ XLS คันนี้เป็นสีดำ ปรับเปลี่ยนด้านหน้าใส่อะคริลิก ฝากระโปรงคำว่า Ranger แบบนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้า Victor ครับ พร้อมไฟ mini light 3 จุดสีส้ม แล้วก็ตัวนี้มีไฟ daylight เนาะ ตัวกระจังที่กระจัง ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เพื่อทำให้มิติของไฟหน้าเนี่ยมีความสวยงามและคมชัดมากยิ่งขึ้น อย่างที่เราเห็นด้านหน้าที่เราเห็นชัดๆเลย คันนี้ทำการปรับเปลี่ยนกันชนหน้าครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของ Hamer รุ่น Atlas นะครับ ข้างที่เราเห็นจะมีคิ้วล้อฟันเฟือง ขนาด 6 นิ้วแบบนี้ครับ เพื่อให้รองรับกับแม็กยางใหญ่ ๆ แบบนี้ คันนี้เปลี่ยนแม็กยางจากขอบ 17 เดิมของตัว XLS เนาะเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 คันนี้มาพร้อมกับยาง 33 คูณ 12.5 R20 ตัวนี้เป็นยางโต คันนี้เป็น offset -44 นี่ความลึกของ แม็ก เนี่ยครับประมาณเกือบฝ่ามือ ความลึกของแม็ก คันนี้ทำการยกขึ้น 2 นิ้วครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของตัวโย่งครับแบบนี้ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายาง แต่ก็ถ้าจะเอาให้สุดแล้วก็แนะนำครับช่วงล่างเลยครับ Profender มีพร้อมทุกราคา แล้วก็ด้านข้างก็มีการใส่บันไดข้างเข้ามานะครับ ในตัว Hamer Shadow แข็งแรงทนทาน แล้วก็มีราวหลังคา แต่ตัวนี้เป็นใส่เพื่อความสวยงาม เพื่อให้รถดูมีทรงมากขึ้นเฉยๆเนาะแล้วก็มาพร้อมกับกันสาดแท้2ฟอร์ดของเรา และมาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังมีเบ้ามือ ครอบเบ้ามือเปิดกับตัวครอบฝาถังน้ำมันเนาะแบบนี้สีดำเงา แล้วก็ ตัว Roll Bar Hamer Warrior Plus ตัวนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านหน้าและด้านหลังด้วย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมไฟทางด้านหน้าทีหลังเนาะเดี๋ยวเราดูโดยรวมประมาณนี้ แล้วก็สเปค ของตัวรถ feeling ของตัวรถก็ประมาณนี้ ด้านหลังก็ทำการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่เป็นไฟท้าย LED นะครับ พร้อมกับตัวครอบไฟท้าย ด้านหลังก็ใส่ชุดเหล็กเหมือนเดิมคันนี้ Hamer ทั้งคันก็เป็น ตัว Hamer Nova ตัวนี้มีบอลลากปากนกแก้ว ใส่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีการใส่ท่อคู่ของตัว HKS เดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทรถให้ฟังเนาะว่าตัว HKS เนี่ยเสียงท่อเป็นประมาณไหน สำหรับเสียงก็ feeling ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวท่อ HKS ของเราก็ให้อารมณ์ที่แบบว่าไม่แบบออกแนวผู้ดีผู้ดีเนาะไม่ได้เสียงดังหรือมีความน่ารำคาญใดๆซึ่งลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดที่สนใจรถแต่งโหดๆแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถทัก inbox ด้านล่างได้เลยครับ ที่ช่อง ไรเดน289 YouTube Channel ด้านล่างตามเบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ